สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราพามาทบทวนความจำกันนิดนึงคุณพี่สำหรับ คันนี้นะคะ ลูกค้า pre-order ตัวข้ออ่ะข้อ <laughs> ตัว roll bar นะคะ แบรนด์ HAMER ที่เราคุ้นเคยนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Night Fury นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัว Night Fury เนี่ยเขาน่าจะเป็น roll bar แบรนด์รุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่ผลิตเป็นทรงนี้เนาะ ณ ปัจจุบันเราก็เห็นหลากหลายแบรนด์นะคะทำมากขึ้น แต่คิดว่าถ้าเป็นตัวเริ่มแรกเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวแบรนด์ HAMER เนี่ยแหละสำหรับ roll bar ทรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น roll bar รุ่นยอดนิยมนะคะ ก็ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่อยากจะได้ในเรื่องของงานดีไซน์นะคะะความเป็นแบรนด์ HAMER เองก็อยู่ตลาดบนๆอยู่แล้วนะคะ ใครแต่งด้วย HAMER ก็ อารมณ์แบบหรูหราหน่อยนะคะ เน้นแต่งหล่อ ไม่ได้เน้นใช้งานหนักหน่วงนะคะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนที่อยากจะเอาไว้ใช้สำหรับ เป็นชุดแต่งที่เอาไว้เหมือนเป็นเครื่องประดับอะคุณพี่เนาะ แต่ว่าทางนี้ถ้าถามว่าจะใช้งานพาดได้ไหมก็ได้ แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าชิ้นงานน้องเองออกแบบมาเป็นลักษณะของการประกอบเนาะ ก็จะมีจุดยึดต่างๆที่ต้องระมัดระวังถ้าเราไปพาดของที่มีน้ำหนัก เกินไปนะคะ เพราะว่าตัวงานเนี่ยเวลาเราติดตั้งแล้วอยู่ภายนอกตัวรถเขาจะไม่ได้มีรับประกันในเรื่องของตัวชิ้นงานนะคะ ถ้าเสียหายจากการใช้งาน เพราะฉะนั้นตัวนี้ลูกค้าซื้อไปก็แนะนำว่า ไม่ควรจะพาดอะไรหนักๆนะคะ เพราะเขาอาจจะแอ่นได้ จุดที่เขายึดจะอยู่บริเวณด้านบนนะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยนะคะ บริเวณไฟหรี่เนี่ยจะมีอยู่ตรงโลโก้ HAMER นะคะ ซึ่งเป็น signature เป็นกิมมิคของเขาสำหรับรุ่นนี้นะคะ มันก็จะมีตรงนี้ค่ะที่เป็นลักษณะเหมือนมีไฟด้วยนะคะ แต่ว่าเนี้ยจะไม่ได้ต่อให้ดูเนาะ คันนี้ลูกค้า pre-order ไว้นะคะ ใส่กับ Toyota Revo ค่ะ ติดตั้งแบบเจาะนะคะ เจาะจริงที่ตัวรถก็จะมีแค่ของตัว Ranger Next Gen นะคะ ที่ไม่เจาะเหมือนเดิมก็เป็นไปตามรูปแบบของตัวรถเนาะ นอกนั้นก็คือต้องเจาะนะคะ แล้ววัสดุเป็นเหล็กค่ะ แป๊บจะไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วเนื่องจากว่าเป็นงานประกอบก็จะไม่ได้หนักเกินไปเนาะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีค่ะสำหรับในเรื่องของการแต่งเพื่อความหล่อนะคะ ก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของความแข็งแรงบึกบึนนะคะบรรทุกพาดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้ประมาณนั้นก็แนะนำเป็นงานที่มันเชื่อมปิดดีกว่า หรือว่าดูที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน เพราะว่า ราคาตัวนี้เองก็จะค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าใส่เป็นงานที่ ใช้งานนะคะ ก็อาจจะ มีมูลค่าหน่อยนะคะ อันนี้แล้วแต่คุณพี่นะ ถ้าสะดวกแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัว สินค้าแบรนด์ HAMER นะคะ เป็นงาน pre-order นะจ๊ะ หนูไม่ได้สต็อกเลยนะคุณพี่ ถ้าสนใจนะคะ ใส่กับรถอะไร ดูเป็นสินค้าประเภทอะไรนะคะ ก็สามารถสั่งได้ แต่ว่าก็จะเป็นงาน pre-order จะไม่ใช่งานที่เรามีพร้อมติดเลยนะคะ นี่ก็ขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะคะ ให้ร้านเจริญประดับยนต์เรา ได้มีโอกาสติดตั้งให้นะคะ เพราะว่าหลักๆถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ มามัดจำหน้าร้านก็ได้ หรือบางท่านจะมัดจำผ่านออนไลน์นะคะ อย่างพี่ท่านนี้ก็คือสั่งผ่าน ไลน์ Official เนาะ ก็ นัดวันเข้ามาติดตั้งอีกครั้งหนึ่งน่าจะเสาร์หรืออาทิตย์นี้นะคะประมาณนี้เลยอ่าก็สามารถนัดวันเข้ามาติดตั้งได้ของมาถึงเราก็ต่อสายไฟ recheck ต่างๆอุปกรณ์ชุดน็อตนะคะอ่าแล้วก็ เตรียม plan ที่จะติดตั้งให้ลูกค้านะคะสำหรับ roll bar จะใช้เวลาติดตั้งไม่นานมากนะคะ ถ้าเรามีการเตรียมในเรื่องของตัวระบบไฟไว้แล้วนะคะแล้วก็หลักๆเลยตัวนี้มันเป็นงานประกอบเนาะเราประกอบไว้แล้วนะคะลูกค้าก็สามารถที่จะ มาถึงแล้วจับติดตั้งได้เลยยกเว้นว่าถ้าลูกค้าบางอย่างมารายการนะคะมาดูหน้างานแล้วชอบเนาะก็อาจจะต้องมีการ ประกอบหน้างานมาต่อสายไฟหน้างานก็ใช้เวลาแตกต่างกันออกไปนะคะวันนี้ก็เป็นวันในเรื่องของการเตรียมงานพอสมควรเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีลูกค้านัดเข้ามาค่อนข้างหลากหลายคันนะคะ หลักๆเลยนะตอนนี้ที่มีคิวก็จะมีเป็นพวกงานโรบานะคะแล้วก็มีแร็กหลังคามีชุดแต่งไฮลักซ์แชมป์นะคะซึ่งเดี๋ยวหนูจะไลฟ์ในรอบถัดไปให้ได้ชมกันนะคะแล้วก็สำหรับตัวชุดแต่งรถตู้นะคะเป็นกันชนสแตนเลสรอบคันมีเข้ามาส่งแล้วนะคะเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดมาจากทางโซนภาคใต้ของเราเลยนะคะก็เดี๋ยวจะไลฟ์ทยอยให้ชมทีละอย่างเนาะก็จะได้เป็นแนวทางให้พี่ๆที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ลูกค้าที่ pre-order กับเราก็จะได้ใจชื้นหน่อยโอ้ยของมาแล้ว ส่วนหนึ่งขอบพระคุณมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้ร้านเจริญประดับยนต์เราสั่งสินค้าอะไรต่างๆให้เพราะว่าหนูก็เก็บเงินมัดจำแหละคุณพี่ว่ากันตามตรงนะคะไม่ได้สั่งให้ก่อนเนาะ ลูกค้าบางคนก็กังวลโอ้ยเดี๋ยวจ่ายเงินไปแล้วจะได้ของไหมเนี่ยนะคะแต่หลายๆท่านหนูเชื่อแหละว่าดูมาแล้วนะคะพิจารณามาหลายๆอย่างแล้วนะคะถึงมั่นใจที่จะสั่งของกับเราเนาะอ่ะยังไงอยากให้มั่นใจคุณพี่ถึงมือคุณพี่แน่นอนนะคะไม่ว่าจะจัดส่งหรือว่าติดหน้าร้านนะคะหน้าร้านเนี่ยมีอยู่จริงๆนะคะคลิปอะไรต่างๆที่ทำเนี่ยทุกอย่างก็ถ่ายผ่านหน้าร้านหมดนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีหมกเม็ดแน่นอนแล้วก็สำหรับสินค้าบางอย่างบางรายการอย่างที่บอกระยะเวลาการสั่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโรงงานด้วยนะคะเพราะว่าบางทีโรงงานเขาอาจจะไม่ได้มีสต็อกหรือว่าสต็อกหมดพอดีอยู่ในกระบวนการผลิตนะคะเราแจ้งอย่างตรงไปตรงมาคุณพี่ไม่ต้องกังวลนะคะนัดวันไหนเนี่ยคือถ้ามันมีความผิดพลาดในเรื่องของ การผลิตกระบวนการผลิตเราก็จะรีบแจ้งนะคะลูกค้าก็จะได้มั่นใจว่าโอเคเราเนี่ยเสี่ยงเงินไปแล้วเราจะได้ของแน่ๆถึงขั้นตอนไหนกระบวนการไหนนะคะเราก็จะพยายามอัปเดตลูกค้าเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะเราไม่สามารถที่จะไประบุณวันที่เป๊ะๆได้นะคะบางบางสิ่งบางอย่างเนาะแต่ก็จะประสานงานกับโรงงานแล้วอัปเดตลูกค้าให้ตลอดเนาะลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะอย่างที่บอกไปว่าเออเงินที่ฉันเสียไปฉันได้ของชัวร์ใช่ไหมนะคะอยากให้มั่นใจเนาะคุณพี่อ่ะใครสนใจนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโรบารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ ยอดนิยมนะคะสำหรับทรงนี้เนาะแต่ถ้าใครงบไม่ถึงคุณพี่ก็จะมีอีกหลากหลายแบรนด์ให้ได้เลือกนะคะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็เป็นในเรื่องของคุณภาพของตัวชิ้นงานนะคะสีน้ำหนักการใช้งานต่างๆมันก็แตกต่างกันออกไปถ้าเราชื่นชอบในตัวแบรนด์นะคะเลือกแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ก็สั่งได้นะคะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าทรงนี้จริงๆก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่รสนิยมนะคะราคาก็แตกต่างกันออกไปบางทีลูกค้าถามว่าทำไมราคาต่างกันต้นทุนมาไม่เท่ากันคุณพี่ <laughs> นะคะต้นทุนแต่ละโรงงานแต่ละบริษัทมาไม่เท่ากันนะคะก็มีความจำเป็นที่เราก็ต้องขายราคาที่มันแตกต่างตามต้นทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะว่า สนใจประมาณไหนมีงบประมาณเท่าไหร่นะคะก็จัดได้ตามงบของคุณพี่เลยแต่ว่าปรึกษาได้นะคะอย่างบางท่านเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะซื้อไปเน้นใช้งานแต่ว่าก็ชอบในเรื่องของความหล่อดีไซน์ด้วยนะคะก็ถ้าเน้นใช้งานมากๆบรรทุกพาดมากๆมันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะเนาะอย่างที่หนูบอกเพราะก็มีเหมือนกันนะคะเป็นกรณีที่ลูกค้าเนี่ยนำตัวชิ้นงานเนี่ยไปพาดหนักๆแล้วมันแอ่นอ่ะอันนี้มีนะคะยอมรับเลยซึ่งเราก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนแล้วว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานหนักๆนะคะบางทีลูกค้าอาจจะคิดว่ามันไม่หนักแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นงานประกอบอะเนาะมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับการใช้งานที่ต้องรองรับน้ำหนักมากๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าเราน่าจะเหมาะกับอะไรแบบไหนมากกว่ากันเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไลฟ์นะวันที่ติดตั้งเดี๋ยวหนูจะได้ไลฟ์ให้คุณพี่ได้ชมอีกทีหนึ่งนะคะแต่ก็มีตัวอย่างค่อนข้างหลายคันแล้วแหละแต่ว่าก็อยากเป็นแนวทางให้พี่ๆที่อยู่ทางบ้านเผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะสนใจอยากจะให้ร้านเนี่ยจัดส่งให้นะคะแล้วก็ take care ในส่วนของตัวชิ้นงานต่อสายไฟอะไรให้เรียบร้อยซึ่งโดยปกติโรงงานก็ไม่ได้มีเป็นพวกเซ็ต รายละเอียดของการประกอบสายไฟมาให้นะคะเราก็ต้องมาต่อเสริมเพิ่มตรงนี้ก็จะดูแลให้นะคะลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มทีหลังไม่ต้องมาเสียเวลาต่อสายไฟนะคะเพราะเราก็จะ service ตรงนี้ให้เลยนะคะลูกค้าไปถึงก็จับติดตั้งได้แต่ก็ไปจำรวมกับตัวรถลูกค้าอีกทีนึงเนาะรายละเอียดการติดตั้งต่างๆก็เดี๋ยวรอชมหน้างานนะคะถ้าหนูได้มีโอกาสไลฟ์นะ <laughs> วันอาทิตย์น่าจะไม่ได้เข้านะคะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาไว้ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะแจ้งเอ่อหน้าร้านนิดนึงคุณพี่สำหรับใครที่อยากมา เอ๊ะหนูขึ้นผิดเหรอ <laughs> ขึ้นผิดมาโดยตลอด รบกวนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะถ้าดูผ่านแอปแดงก็รบกวนเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ Official นะคะมีแอดด้านหน้าตามด้วย เจ พี วาย เจ็ดแปดเก้า นะคะหรือถ้าใครดูผ่านเพจ Facebook ก็ทัก Messenger นะคะหน้าเพจได้เลยกดส่งข้อความมาได้นะคะถ้าไม่มั่นใจว่าสินค้าที่ดูเป็นรุ่นอะไรแบบอะไรแคปหน้าจอมาได้แล้วก็ทักแชทเข้ามาได้นะคะจะได้ เข้าใจตรงกันว่าเป็นสินค้าอะไรเนาะแล้วก็สำหรับ location นะคะร้านจะอยู่ในซอยพหลโยธินหนึ่งร้อยสิบเก้าก่อนถึงสนามมวยรังสิตนะคะถ้าคุณพี่ท่านใดที่อยู่โซน ประทุมสายในสายคลองต่างๆนะคะหนูจะอยู่เส้นพหลโยธินเลยเป็นเส้นหลักนะคะเป็นเส้นตลาดสี่มุมเมืองที่อยู่ฝั่งพหลโยธินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้อยู่สายคลองหลายท่านจะหลงเข้าไปในคลองนะคะหนูจะอยู่เส้นพหลโยธินเนาะเพราะฉะนั้นเป็นเส้นหลักเลยที่จะมุ่งหน้าอยุธยาสระบุรีนะคะสามารถ ใช้เส้นหลักพหลโยธินได้ตามปกติแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยพหลโยธินหนึ่งร้อยสิบเก้ามาได้เลยนะคะใครมาจากในกรุงเทพก็วิ่งเส้นวิภาวดีก็ได้นะคะผ่านสนามบินดอนเมืองผ่านเซียรังสิตนะคะผ่านตลาดสี่มุมเมืองพอเจอตลาดสี่มุมเมืองปุ๊บก็เบี่ยงซ้ายนะคะออกเลนคู่ขนานเนาะใครสะดวกขึ้นโทเวมาจากในกรุงเทพขึ้นโทเวก็ได้แต่ว่าแนะนำให้ลงด่านอนุสรณ์สถานเท่านั้นนะคะถ้าคุณพี่เลยไปอีกไปลงมอธรรมศาสตร์มันเลยไปไกลต้องไปกลับรถอีกไกลเลยเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ลงด่านอนุสรณ์สถานเท่านั้นนะคะแล้วก็มองป้ายรังสิตนะคะถ้ามองลำลูกกาคุณพี่ไปวกเข้าผ่านในลำลูกกาคุณพี่ก็ต้องเข้าไปในโซน กรุงเทพอีกรอบหนึ่งซึ่งเลยไปอีกนะคะ <laughs> อาจจะดูงงๆถ้าไม่มั่นใจก็สามารถสอบถามเส้นทางได้นะคะหรือว่า search ใน Google ได้เลยค่ะเจริญประดับยนต์นะคะร้านเจริญประดับยนต์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเสมอค่ะสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะฝากไว้สำหรับโรบา Night Fury นะคะสินค้าแบรนด์ HAMER งานสั่งผลิตนะคะตัวนี้จะไม่ได้มีของพร้อมติดลูกค้าสนใจก็คือสามารถสั่ง pre-order ได้นะคะขอบพระคุณ